นะครับปิดปากนะครับท่านี้เรียกว่า front profile นะครับคือหันหน้าเข้าด้านเวที ซึ่งเราจะจำลองด้านนี้เป็นเวทีนะครับ นะครับด้านท่านี้เรียกว่าท่าโปรไฟล์นะครับ front profile นะครับการเว้นระยะห่างระหว่างตัววัวนะครับควรให้เหมาะสมนะครับตามที่ ring man เขาได้บอกไว้ วัวอาจจะใหม่หน่อยนะครับแต่ถ้าว่าในสนามจริงๆแล้วมันจะมีการเว้นระยะได้อย่างสวยงาม นะครับเราจะสังเกตดูว่า showmanship นะครับที่เขาได้ทำไว้นะครับรอบแรกนี้จะเป็นรอบสาธิตนะครับการหยุดวัวหยุดแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ท่านได้ดูนะครับเป็นรายบุคคลไปรวมทั้งการชี้แจงในเรื่องการแต่งกายนะครับที่สุภาพเรียบร้อยในที่สาธารณชนด้วยกับการจูงวัวนั้นเป็นเช่นไรในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ ถ้า front profile นะครับด้านนี้คือหันหน้าเข้าหาเวที ด้านนู้นครับด้านหน้านู้นเป็นเวทีเรียกว่า front profile นะครับการแต่งกายเราจะเอาเรื่องการแต่งกายก่อนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับเรื่องการแต่งกายนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบว่าแต่ละบุคคลแบบไหนอะไรยังไงแต่งกายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมชี้แจงให้ท่านทราบนะครับ ด้าน